ลูก้า
อ่ะ
โอเคไหม
อืมพี่เอบอกว่า
ถ่ายรูปเหรอ
โป๊อะไรนั่นน่ะ
ถ่ายไลฟ์ไลฟ์
เอาถ่ายวิดีโอ
เอาไปคืนตำรวจให้ตำรวจเอาไปคืนเจ้าของดีกว่านะคะ
อ่ามามา
โอ้มาโก้ร้องไห
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
้
เสร็จแล้วลูก
ลูก้า
ลูก้าไปโอน้องที่ลูก
มาโก้ไม่ชอบมาโก้ ไม่ชอบ
Oh my God ชอบ shower ลูก้า
โอที่คะอืม
อ่า
น้องไม่ชอบไหมไม่ชอบโอ้โหเห็นน้องโป๊เห็นไหม น้องโป๊เห็นไหม
ลูก้าไม่ชอบดูเหรอลูก ฮึบ
อุ้ยอันนู้นกระมังของจ้านี่
ฮึบ
ใช่ค่ะ
เออใช่ให้น้องยืมได้ไหมอะให้น้องยืมได้ไหมลูก
ใช่ใช่ ขอยืมใช่ได้ได้นะมาโก้ยืมได้นะ
จ้าเอาอันนี้เข้ากับ
อืม
ขอบคุณค่ะ not not too not not too much โอเค นี่อ่ะป้าต้องปิ้นดือมาโกะก่อน มาโกะ
ไหน
เนี่ยดือมาโกะ
ลูก้ามีความช่วย
กลัวแล้ว
ลูก้ากลัวแล้วเหรอ
ไม่ไม่
โอเคโอเคโอเค
โอเค ต้องปิ้นดือมาโกะก่อน โอ้ หายเลย
<laughs> บริหารปอด
โอเค
โอ้เปิดให้ด้วยเหรอลูก
โอ้ลูก้าช่วยเปิด
อ่ามาโก้หนาวมาโก้หนาวลูก
อ่า ลูก้าส่งให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะต้องเอาสำลีก่อนลูก cotton ball ซาร่า come on ซาร่า
อ่ะนี่ไง
ซาร่า
no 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 ลูก้า cotton ball ลูก
นี่นี่นี่
อันนี้มัน <laughs> โอ้ยเขารีบหยิบมาให้เลย
นี่ cotton bud ค่ะลูก
อุ้ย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 
อ๋อรอก่อนนะรอก่อน
ก็บีบใส่ในลูก
อ่าเช็ดโม่ดูที่เช็ดโม่เช็ดโม่มาโกะเช็ดโม่มาโกะ
ลูก้าทำอะไรคะ
ก็บีบใส่ในลูกก็ให้ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊าเหรอคะ แล้วมือลูก้าสะอาดหรือเปล่า
อืม
ลูก้าล้างมือยัง คิดก่อน อ่ะแอลกอฮอล์ก่อน
งงลูก้างงเลย
ก็ไม่ลูกก็ลูกก็ลูกก็ไม่ ก็ดูเฉยๆลูกก็ไม่ได้ออกไปข้างนอก
อ๋อ
อ๋อลูก้าไม่ได้ออกอ่ะแอลกอฮอล์ก่อน
จ้ะจ้ะจ้ะ อ่ะบีบบีบใส่มือให้ป๊าป๊าหน่อย
แอลกอฮอล์ก่อน
อ่ะมามา
อ่ะลูก้าฆ่าเชื้อหรือยังอ่ะลูก
นี่ยืบ อ่ะอ่ะนิดนึงนิดนึง
อ่ะฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อหน่อย โอ้หมาม่าหมาม่าสะอาดมากนะคะอนามัยมากนะคะ
อืมฝั่งนี้ ฆ่าเชื้อด้วย ลูก้าสเปรย์
โอ้โหโฆษณานี่เอง อ่าคีเอ๊ะไม่เอาครีมทาตัวใหม่ไม่ต้องเลย
อ่ะ
เอ โอเค
พี่เอคะปกติเวลาไลฟ์เสร็จ
ค่ะ